What do you want to do? เฮ้ สวัสดีครับ ผม dekchaihuafoo ครับ และวันนี้เราก็จะไปอ่านหนังสือกันที่ Future Park รังสิต หรือ Spell ก็ได้ เพราะว่าที่บ้านมันมีคอมพิวเตอร์กับสิ่งที่มันทำให้เราไม่อยากอ่านหนังสือเยอะมากเลย ก็เราก็จะไปอ่านหนังสือกันที่ห้างกันนะครับ โอเค ไปเจอกันที่ห้างนะครับ บาย ไม่มีใครเลย ดูสิ เหี้ย น่ากลัวสัตว์ <sighs> Oops. <laughs> และตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าอยู่มานานเหลือเกิน อ่านเสร็จเรียบร้อยทุกคนดาโคต้าอ่านหนังสือนะ เชื่อไหม <laughs> เราจอดรถอยู่ชั้นใต้ดิน ชั้นที่สองนะครับ บี สอง ดูสิมีสิวตรงเนี้ยเหี้ยคืออะไร เหมือนกูใส่สร้อยคอเลยเหี้ยควยอีดอกมันขึ้นอะไรตอนนี้ <laughs> รู้ไหมมันเจ็บมาก เออกำลังจะถึงรถแล้วแป๊บนึงอ่ะนั่นไง เจอรถแล้วแต่กุญแจรถอยู่ไหนวะ <laughs> เออเออนี่ไง รถของเรา เดี๋ยวเราหากุญแจรถก่อนเต็มรถเฮ้ยพร้อม โอเค